สวัสดีค่ะ พี่ลูกศรธัญดาวิชยธนพรนะคะ ชื่อเดิมธนาพรรัตนเศรษฐ์นะคะ
ขอถามเรื่องชื่อก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงเปลี่ยนคำว่าสอนเนี่ยจากสอศาลาเป็นสบฤษีอะค่ะ
เราไปศึกษาเรื่องของโหราเลขศาสตร์คือศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ แล้วก็ลองทำสถิติด้วยตัวเองดูเล่นๆ ก็คือเอาตำราที่เผอิญมีอาจารย์โหราศาสตร์ท่านหนึ่งให้มาเคาะตัวเลขของคนหลายๆคนในหลากหลายแวดวงทั้งวงการเมือง ทั้งซีเลบทั้งดารา แล้วปรากฏว่าแม่นจนเราตกใจอ่ะจนรู้สึกแบบว่าถึงแม้ศาสตร์นี้จะงมงายไม่น่าเชื่อแต่เปลี่ยนเพื่อความสบายใจดีกว่า ตัวพี่เองอ่ะเปลี่ยนชื่อ 3-4 รอบแล้วนะคะ ทุกอย่างดีหมดเลยนะ แต่มีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย พี่ถึงขั้นต้องเขียนกระดาน แล้วก็วงว่าเราเข้าห้องน้ำไปกี่วันมาแล้ว และเคยวงนานสุดกี่วันรู้ไหมคะ 6 วันจนแบบ เฮ้ย คือแบบจะตามจี้ฉันมาขนาดนี้เลย คือจะแม่นกันขนาดนี้ ก็เลยไม่สู้แล้วค่ะ เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นเลขมงคล ชื่อมงคลหมดเลย
แล้วเปลี่ยนขึ้นแล้วก็ชีวิตเปลี่ยนจริงไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ล่าสุดเลยเนี่ยเป็นเรื่องแปลกมาก คือพี่จะใช้เลขอยู่ชุดหนึ่งในเบอร์มือถือ เลขนี้เนี่ยเป็นช่วงที่พี่รู้เลยว่าเงินเข้าจนพี่แบบว่าสมมติเปิดบัญชีสมุดบัญชีมาดูไม่ได้โอเวอร์จริงๆนะ คือแบบเอานี่ใครโอนมาให้อีกแล้วนะเนี่ย คือเงินเข้าเงินเข้าเต็มไปหมดเลยอะค่ะ เลขนี้เนี่ยมันจะติดอยู่ตรงมีคู่เดียวที่ไม่ได้อยู่ตรงกลางคือเลข 22 22 เนี่ยตามตำราคือจะมีปัญหาในช่องท้อง คือเงินดีทุกอย่างดีทุกอย่าง perfect หมด แต่เป็นโรคกระเพาะ คือปวดต้องกินวิลาสิตเกือบทุกคืน พี่ก็เลยยอมเปลี่ยนไปเอาเลขอีกชุดหนึ่ง ปัจจุบันใช้เลขอีกชุดหนึ่งแล้วนะคะ ที่เอาเรื่องสุขภาพเป็นหลัก เชื่อไหมพอหลังจากถอดเลขชุดนี้โควิด attack พี่ก็เลยปิดบริษัท ซึ่งเงินน้อยลง คือตามตัวเลขเลย แต่โรคกระเพาะ คือหายแบบเราไม่ได้ตั้งตาจะตั้งใจรักษาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องกินวิลาสิตแล้ว แล้วปรากฏลูกชายพี่เขาก็เลยเอาเบอร์นี้มาใช้ แล้วก็เลยเหมือนใช้แล้วติดถาวรต่อเนื่อง เขาบอกแม่แม่ คือเขาเป็นคนเทรดคริปโต แม่แม่เฟรมทำกับเดี๋ยวได้ airdrop ได้มาเป็นแสน เดี๋ยวได้อะไรอย่างนี้ตลอดเวลา เขาเลยบอกเบอร์นี้เงินดีมาก คือเนี่ยพี่ฟังแล้วพี่ก็แบบ แล้วสิ่งที่เกิดตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ ทุกวันนี้เดินมาขอยาแก้อาหารเป็นพิษตลอดเวลา ก็วันนี้นะคะ สอนมาอัดรายการตีสิบเดย์ Special นะคะ ที่เป็นออนไลน์ก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูกัน เพราะว่าเชื่อว่าอาจจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อย เพราะว่ามาแชร์เรื่องของทั้งเรื่องโหราเลขศาสตร์ที่ไม่น่าเชื่อนะคะ แล้วก็แชร์เรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัวด้วย ว่าเจออุปสรรคอะไรมา การดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งที่แบบเป็นเรื่องที่น้อยคนมากที่จะรู้และใส่ใจนะคะแต่รู้แล้วพี่เชื่อว่ามีประโยชน์ใช้ไปได้ตลอดชีวิตเลย ก็ไปติดตามกันในรายการตีสิบเดย์ Special นะคะ